สวัสดีครับมื้อนี้น้องสิมาสอนพับจรวดล่อนไกล
มันเป็นจั่งใดน้อบาดนี้
เดี๋ยวก็ได้เห็นเดี๋ยวน้องสิพับให้เบิ่งเดี๋ยวนี้อ่ะ เฮามาเริ่มกันเลย อย่างแรกพับครึ่งกระดาษแนวยาว แต่เบิ่งก่อนน้องบ่ค่อยเก่งเรื่องเรื่องอันพับแนวยาว <laughs> ก็ใช้เวลาโดนอยู่ โอ้ยหมด <laughs> แถวนี้หมดหลายอยู่ อืม
อืม
เฮาก็เปิดออกมา แล้วก็พับสามเหลี่ยม พับสาม แล้วเฮาก็พับแบบนี้อีก พับให้เป็นหัวแหลมก่อน แล้วก็พับ พับให้มันพับอีกชั้นหนึ่ง ให้เป็นสามชั้น เออ นี่อีกชั้นหนึ่ง เออหมกหมดนี่
ไสมาให้แม่เบิ่งก่อนมดน่ะ มา มดกัดมา
ว่าเป็นไงเฮาก็มาต่อกันเลยเฮาเฮ็ดแบบนี้แล้วก็พับอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เด้ถ้าทุกคนเร็วก็ทาน้องน้ำเด้ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปพับก่อน
เอา <laughs>
นี่ ต่อไปเฮาก็มาพับ พับประกบกันเลย นี่โอ้ย
ได้บ่นี่
พับประกบกันแล้วก็เฮาก็พับปีก
อืม
พับปีกแล้วก็ยังบ่แล้วนะ
เอ้า ยังบ่แล้วติ
ต้องพับหางเสือค่อยสิไกล
โอ้
แต่
พระหางเสือเป็นจั่งใดหางเสือบัด
เดี๋ยว เดี๋ยวก็ได้เห็น
โอ้ ใจเย็นเย็นแม่นบ่
ใจเย็นๆก่อนทุกคน
โอ้ มีแต่แม่นี่ล่ะใจร้อนอยากรู้เดะ ตื่นเต้นเดะ ไสได้ละไป เครื่องบินเต็มเรือนแล้วใกล้สิบ่มีลานจอดแล้วเครื่องบิน
ก็นี่ไง
<laughs> เอาอธิบายต่อ
เดี๋ยวต่อไปเฮากะพับ เฮากะพับหางเสือได้เลยตอนนี้
อืม
บ่แม่นหางหมาเด้อทุกคน
เอ้า หางหยัง
หางเสือ
โอ้ <laughs>
ได้แล้ว
ยุงกัดแม่ ไสได้ละไป นี่บ่หางเสือ
เดี๋ยวแป๊บ
ไสไสหางเสืออยากเห็นเดะ
นี่
โอ้โฮ นี่บ่เขาเอิ้นหางเสือ ตะอ้อจั่งซี้นี่ติ
นี่ นี่
<laughs> เรียบร้อยยัง
เฮากะมาปิดบางนี่ก่อน
อ
หาทุกคืนหลุดน่ะ
ม
ของทุกคนหลุด
อืม ๆ
ของทุกคนหลุดก็ว่าเป็นหยังไปพับไม่ก็ได้ค่ะ ถ้ามันหลุดออกมา
ไสเจิดให้เบิ่งดูบัดนี้ บินให้เบิ่งดู เติมน้ำมันยัง
โอ้ยบ่ต้องเติม
เอาเอาเลย
มันเป็นกระดาษ